ยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMind สถานที่ที่ความหลงใหลพบกับสมรรถนะ และที่ซึ่งเราจะพาคุณไปสัมผัสรถที่น่าตื่นเต้นที่สุด ทั้งในปัจจุบันและอนาคตวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งเข้าสู่หนึ่งในรถกระบะที่มีชื่อเสียงที่สุด ในโลกรถที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว ทั่วทุกมุมโลก และสร้างชื่อเสียงด้านความแข็งแกร่งความทนทานและพละกำลังใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง Toyota Hilux และในครั้งนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo นี่ไม่ใช่เพียงการปรับโฉม หรืออัปเดตเล็กน้อย แต่คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของ Toyota ที่จะพารถกระบะสู่อนาคต ผสมผสานความแกร่งแบบดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยความหรูหรา และวิศวกรรมที่ก้าวหน้า ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา Hilux คือสัญลักษณ์ของความอึดถึกไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในทะเลทรายผ่านเส้นทางหิมะภูเขาหรือแม้แต่ใช้งานในพื้นที่เกษตร และการทำงานหนักมันเป็นรถกระบะที่ผู้คนทั่วโลกไว้วางใจแต่ Hilux Travo ใหม่ ได้นำความแข็งแกร่งนั้น มาผสานเข้ากับดีไซน์อนาคต เทคโนโลยีทันสมัย และสมรรถนะที่พร้อมรองรับระบบไฮบริด ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสำรวจทุกด้านของรุ่นใหม่นี้ ตั้งแต่ดีไซน์ สมรรถนะความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารเทคโนโลยีความปลอดภัย ไปจนถึงกลยุทธ์ของโตโยต้าที่จะใช้ Hilux Travo ในการแข่งในตลาดรถกระบะที่ดุเดือด มาเริ่มกันที่สิ่งแรกที่คุณเห็นนั่นคือดีไซน์ Toyota Hilux Travo ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมภาพลักษณ์ที่ดุดัน ตั้งแต่แรกเห็นโตโยต้าได้ก้าวข้ามเส้นดีไซน์แบบอนุรักษ์นิยมเดิมๆ และเติมเต็มความโฉบเฉี่ยวแบบอนาคตด้านหน้ามีเอกลักษณ์ด้วยกระจังหน้าแบบหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ประกบด้วยไฟหน้าเลดเมทริกซ์ดีไซน์เรียวยาวที่ทอดตัวเข้าไปถึงซุ้มล้อเสริมให้ตัวรถดูทรงพลังและกว้างขึ้น กันชนถูกออกแบบใหม่เพื่อเพิ่ม ประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ แต่ยังคงความดุดันแบบออฟโรด ช่องดักลม และเส้นสายเฉียบคมสื่อว่ารถคันนี้ไม่ได้มีแค่กำลังแต่ยังเต็มไปด้วยวิศวกรรมอัจฉริยะ ด้านข้างเน้นเส้นสายบึกบึนตัวซุ้มล้อชัดเจน รองรับล้ออัลลอยใหม่ ขนาด สิบแปด ถึง ยี่สิบ นิ้ว ตามรุ่นหลังคาแบบลอยตัวด้วยเสาซีสีดำทำให้ดูคล้าย เอส ยู วี สมัยใหม่ ส่วนท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดพาดยาวบนฝาท้าย ซึ่งเป็นเทรนด์ที่เริ่มจาก เอส ยู วี และมาสู่กระบะครั้งนี้กระบะท้ายถูกออกแบบใหม่ ให้ใช้งานได้จริงมากขึ้นมาพร้อมชุดยึดของแบบ modular ปลั๊กไฟในตัวสำหรับเครื่องมือหรืออุปกรณ์แคมปิ้งและระบบไฟส่องกระบะอัจฉริยะที่ปรับแสงสว่างตามสภาพแวดล้อมโดยอัตโนมัติ เมื่อเข้ามาภายใน Hilux Travo จะทำให้คุณรู้ว่า Toyota เอาจริงแค่ไหน กับการยกระดับกระบะห้องโดยสารหรูหราราวกับ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมเบาะหนังแท้ตกแต่งด้วยโลหะ และวัสดุนุ่มพิเศษ พร้อมดีไซน์แบบมินิมอลตรงกลางคือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้ว รองรับระบบ Toyota Smart Connect Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงมาตรวัดดิจิทัลปรับได้ตามใจแสดงข้อมูลทั้งการขับขี่ปกติและข้อมูลออฟโรดอย่างมุมไต่มุมเอียง และการกระจายแรงบิด ความสะดวกสบายถูกยกระดับอีกขั้น Hilux Travo มาพร้อมเบาะนั่งปรับอากาศทั้งร้อน และเย็นระบบปรับอากาศแยกโซนไฟสร้างบรรยากาศและซันรูฟพาโนรามาในรุ่นสูงที่นั่งด้านหลังถูกปรับปรุงเพิ่มพื้นที่วางขาพร้อมพอร์ต ยู เอส บี-C ที่ชาร์จไร้สาย และพื้นที่เก็บของอัจฉริยะนี่ไม่ใช่แค่รถทำงานอีกต่อไปแต่มันคือรถกระบะไลฟ์สไตล์เต็มรูปแบบ มาถึงหัวใจของรถใต้ฝากระโปรง Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกหลายเครื่องยนต์ เพื่อตอบโจทย์ตลาดต่างๆ รุ่นพื้นฐานยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตร แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ประหยัด ยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMind สถานที่ที่ความหลงใหลพบกับสมรรถนะ และที่ซึ่งเราจะพาคุณไปสัมผัสรถที่น่าตื่นเต้นที่สุด ทั้งในปัจจุบันและอนาคตวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งเข้าสู่หนึ่งในรถกระบะที่มีชื่อเสียงที่สุด ในโลกรถที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว ทั่วทุกมุมโลก และสร้างชื่อเสียงด้านความแข็งแกร่งความทนทานและพละกำลังใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง Toyota Hilux และในครั้งนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo นี่ไม่ใช่เพียงการปรับโฉม หรืออัปเดตเล็กน้อย แต่คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของ Toyota ที่จะพารถกระบะสู่อนาคต ผสมผสานความแกร่งแบบดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยความหรูหรา และวิศวกรรมที่ก้าวหน้า ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา Hilux คือสัญลักษณ์ของความอึดถึกไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในทะเลทรายผ่านเส้นทางหิมะภูเขาหรือแม้แต่ใช้งานในพื้นที่เกษตร และการทำ